สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ เช้านี้อ๋อยการเกษตรก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปอัปเดต สวนครัวน้อยๆข้างบ้าน รวมทั้งบ่อปลาที่ผมได้ล้างไปเมื่อวันที่ สิบสอง ต่อเนื่องมาถึงวันที่ สิบสาม ล้างเสร็จ สองวันถึงเสร็จครับ ล้างอยู่คนเดียว มาวันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายนมาอัปเดตไปด้วยกันครับว่าต้นผัก ฟักทองแล้วก็ผักชีรวมทั้งมะเขือเทศที่ผมปลูกไว้ข้างบ้าน มีแตงกวาด้วยครับ แตงล้านด้วยเป็นยังไงบ้างเช้านี้ เมื่อคืนเพิ่มเติมข้อมูลนิดหนึ่งก็คือเมื่อคืนมีฝนตกปล่อยๆมานิดเดียวครับ ตกลงมาพอใบไม้เปียกครับก็จะทำให้ต้น ต้นไม้แล้วก็สวนสวนครัวข้างบ้านเรามีการแตกยอดแตกใบใหม่มีความสดชื่น ต่างจากน้ำประปาที่เราลดไปนะครับ น้ำฝนก็จะได้ไนโตรเจนก็จะทำให้ยอดไม้แตกดีต่างกัน มาติดตามไปด้วยกันครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาอัปเดต สวนครัวน้อยๆข้างบ้านครับผมที่ปลูกไว้ที่เห็นใบใหญ่ๆนี่คือใบฟักทองครับฟักทองมีทั้งฟักทองพันธุ์ไทยและก็ฟักทองญี่ปุ่น เล็กๆตรงนี้คือแตงกวาครับผม ใบคล้ายๆกับฟักทองแต่ว่าใบจะเล็กกว่าเป็นแตงกวานะครับ นี่ครับคือฟักทองญี่ปุ่นครับผมต้นฟักทองญี่ปุ่น ส่วนด้านนี้เป็นฟักทองพันธุ์ไทยครับสีใบจะเข้มกว่านะครับ ที่เห็นเป็นใบเลี้ยงคล้ายๆกับต้นคะน้าคล้ายๆต้นกล้าคะน้าตรงนี้คือผักกาดหัวครับผม นี่ก็ฟักทองนะครับ แล้วก็ ใบ เล็กๆตรงนี้ก็คือต้นกล้ามะเขือเทศครับ ก็แปลกนะครับด้านขวามือด้านขวามือตรง ต้นกล้าด้านขวามือครับ มะเขือเทศซองเดียวกันแต่ว่า ต้นกล้าโคนเขาจะเป็นสีเขียว ส่วนมาด้านซ้ายตรงนี้โคนเขาจะเป็นสีม่วงออกมาจากซองเดียวกันนะครับ เป็นมะเขือเทศจะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันต่อไปส่วนด้านนี้ คือมะเขือครับผมต้นมะเขือใบแบบนี้เราเรียกว่าใบเต็มครับผมส่วนใบที่เป็นขยุกขยักหยิกๆอย่างนี้ เพิ่งฟื้นจากอาการเพลี้ยมาเกาะใต้ใบมาดูดน้ำเลี้ยงใต้ใบเพลี้ยพวกตระกูลแมลงหวี่ขาวนะครับเห็นไหมครับยังมีจุดขาวๆอยู่ จุดขาวๆเล็กๆตรงปลายนิ้วชี้ผมชี้นะครับ ยังมีขาวๆอยู่หนึ่งตัวสองตัวครับ แมลงหวี่ขาวนี้ก็คือเป็นเพลี้ยตัวแก่ของเพลี้ยชนิดหนึ่งนะครับ อื่นๆก็ตามๆกันมาครับผมก็จะมีทั้งผักชี แล้วก็ผักชีลาวต้นแตงกวาแตงล้าน มะเขือฟักทอง ปลูกตามๆกันมาครับ ใบนี้กลับมาสมบูรณ์แล้วครับ เมื่อสามวันที่แล้วใบจะมีลักษณะอาการหงิกงอ ผมก็เด็ดทิ้งใบที่เหลืองไปใบหนึ่งตอนนี้ใบกลับมาสมบูรณ์แล้ว รวมทั้งต้นนู้นด้วยครับ สุดท้ายก็จะมาจบกันที่แก้วกาแฟครับผม แก้วกาแฟและบ่อปลาครับ วันนี้น้ำน้ำใสแล้วครับ วันเข้า วันแรกล้างแต่ไม่เสร็จ แล้วก็วันที่สองเมื่อวานก็คือเมื่อวานมาล้างอีก ล้างเสร็จเมื่อวานวันนี้น้ำใสแล้วครับ กำลังเปิดน้ำเติมบ่อปลาเติมน้ำให้เต็มแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ผมบ่ายๆเย็นๆนะครับ